ค่ะกลับมาที่ช่วงนี้เลยนะคะกับอนาคตทองเรามองขาดกับ Classic Gold นั่นเองนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบริษัทนะคะที่จะไปร่วมในงาน
ค่ะ
Money Expo ครั้งที่ 12 นี้ด้วยนะคะวันพรุ่งนี้จะเริ่มต้นแล้วเราสองคนก็
ใช่ค่ะ ใส่เสื้อแบบเรา
ใส่เสื้อมาต้อนรับเลยนะคะซึ่งวันนี้ทิศทางของราคาทองคำน่าจับตาทีเดียวนะคะนักลงทุนหลายๆท่านที่อยากจะเข้าไปรับเนี่ยก็น่าสนใจว่าราคาระดับไหนที่ถึงจะเข้าไปรับเป็นแนวรับที่น่าสนใจบ้างนะคะวันนี้เราจะไปคุยกันค่ะกับทางด้านของคุณณัฐีจุฑาวรากุลนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท
ค่ะ อืม ค่ะ
Classic Gold Futures จำกัดค่ะสวัสดีค่ะคุณณัฐคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณณัฐีคะดูภาพรวมเรื่องของราคาทองนะคะยังคงลงอย่างต่อเนื่องนะคะเราเห็นราคาในตลาดโลกเองก็หลุดแนวรับ
ค่ะ
1,550 ไปเรียบร้อยแล้วนะคะในบ้านเราก็หลุด 23,000 ไปด้วยตอนนี้คลาสสิกโกเองเราวิเคราะห์สถานการณ์ราคาทองยังไงต่อไปคะว่าจะลงต่อหรือว่าโอกาสจะ rebound นี่ตอนนี้มีมากน้อยแค่ไหนยังไงคะ
ค่ะสำหรับราคาทองคำในช่วงนี้นะคะ ก็ต้องยอมรับว่าถือว่ามีปัจจัยลบหลาย ๆ อย่างที่กดดันราคาทองคำอยู่นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทางด้านกรีซนะคะ หลังจากที่เมื่อค่ำคืนนี้นะคะ ก็ยังไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลใหม่ได้นะคะ แล้วก็ถือว่ามีการประกาศว่าจะเลือกตั้งใหม่ในเดือนมิถุนายนนะคะ ตรงนี้ก็เป็นปัจจัยที่กดดัน แล้วก็ทำให้นักลงทุนมีความกังวลต่อสภาพของกรีซต่อไป แล้วก็ทางค่าเงินยูโรที่ว่ามีการอ่อนค่าลงมาอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็กดดันราคาทองคำรวมทั้งสินค้าโภคภัณฑ์อื่นๆ รวมทั้งสินทรัพย์เสี่ยงอย่างตลาดหุ้นเองก็ปรับตัวลงมานะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
และหลังจากนี้นะคะ ก็เห็นได้ว่าอย่างมีข่าวล่าสุดนะคะ ก็ได้บอกว่าประธานาธิบดีของกรีซก็เปิดเผยว่าเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมากรีซก็ ชาวกรีซก็ได้ถอนเงินจากระบบธนาคารไปแล้วกว่า 700 ล้านยูโรนะคะ ตรงนี้ก็เลยทำให้ค่าเงินยูโรก็ยิ่ง
อืม
กดดันค่าเงินยูโรต่อเนื่องนะคะ แล้วก็
อืม
ดูว่าปัญหาอาจจะเลวร้ายต่อไปนะคะ ตรงนี้ก็เลยจะต้องเป็นปัจจัยที่นักลงทุนทองคำหรือว่าจริงๆแล้วก็เป็นสินทรัพย์เสี่ยงทั้งหมดนะคะ ก็จะต้องติดตามดูต่อไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าราคาทองคำนะคะ
ค่ะ
หลังจากหลุดระดับตั้งแต่ 1,600 เหรียญลงมานะคะ ปัจจัยก็ถือว่าเป็นลบ แล้วก็ภาพทางเทคนิคก็ยังคงกดดันอย่างต่อเนื่องนะคะ อย่างเมื่อค่ำคืนนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าราคาทองคำก็ปิดตลาดที่ COMEX ที่สหรัฐอเมริกาที่ระดับประมาณ 1,557 เหรียญ US ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็มีการปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เช้าวันนี้ก็
อืม
แล้วช่วงเย็นนะคะ ก็มีการลงไปทำ low ประมาณ 1,527 เหรียญ US ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะ
อ๋อ
แล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
ถึงจะ rebound ขึ้นมาได้นะคะ ก็ ยังไปติดแนวต้านยังไม่สามารถขึ้นเบรกขึ้นไปแล้วก็ไปยืนเหนือ 1,550 เหรียญได้นะคะแล้วก็มีการ
อืม
อ่อนๆค่าลงมาในตอนนี้นะคะก็อยากจะให้นักลงทุนนะคะดูแนวรับที่สำคัญบริเวณ
ค่ะ
1,522 เหรียญ US ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะถือว่าเป็น
ค่ะ
จุดต่ำสุดของ สิ้นปีที่ผ่านมานะคะตรงแนวรับบริเวณนี้คาดว่าบริเวณ 1,522 เหรียญหรือบริเวณ 1,516 เหรียญบริเวณนี้ก็น่าจะมีการ
ค่ะ
rebound ของราคาทองคำได้บ้างเพราะว่าจะเห็นได้ว่าหลังจากราคาทองคำปรับตัวลงมาต่อเนื่องเกือบสัปดาห์นะคะก็ยังแรง
อืม
rebound ก็ยังน้อยนะคะแล้วก็แรงที่เข้ามาซื้อก็ยังน้อยอยู่นะคะก็เลยยังไม่สามารถที่จะทำให้ราคาทองคำ rebound ขึ้นไปได้มากนักนะคะก็จะเห็นได้ว่า
อืม
ตามแนวรับต่างๆอาจจะมีการ rebound ขึ้นไปบ้างแต่ว่า ก็ rebound ขึ้นไปได้เล็กน้อยเท่านั้นแล้วก็ปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องนะคะเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้นักลงทุนดูแนวรับบริเวณนี้ส่วนแนวต้านนะคะ
ค่ะ
ก็อย่างที่บอกว่า 1,550 เหรียญเป็นแนวต้านแรกนะคะถ้าผ่านบริเวณนี้ไปได้โอกาสที่จะเห็น
ค่ะ
1,575 แล้วก็หลังจากผ่าน 1,575 ถึงจะไปดูกันที่ 1,600 เหรียญอีกครั้งนะคะแต่ว่ากรอบสั้นๆก็ให้ดูบริเวณ
อืมค่ะ
ด้านล่างระหว่าง 1,516 เหรียญถึง 1,550 เหรียญบริเวณนี้ไปก่อนนะคะว่า
ค่ะ
สามารถจะเบรกผ่าน 1,550 เหรียญแล้วก็ไป test 1,575 เหรียญเป็นแนวต้านถัดไปได้หรือไม่ค่ะ
ค่ะนะคะที่เห็นราคาทองคำขยับขึ้นมาได้บ้างนะคะย่อช่วงลบขึ้นมาสักครู่นี้เข้าไปตรวจสอบในระบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะคุณณัฐปรากฏว่าไปอยู่ที่ประมาณ 1,545 เหรียญแกว่งตัวอยู่ประมาณเท่านี้นี่นะคะมีปัจจัยหนึ่งที่น่าจะเป็นปัจจัยบวกก็คือเรื่องที่สภาทองคำออกมาประเมินเรื่องของต้นทุนของเหมืองทองคำนะคะที่บอกว่าเพิ่มขึ้นอาจจะทำให้ภายในอีก5ปีข้างหน้าเนี่ยจะได้เห็นโอกาสว่าราคาทองคำนั้นขึ้นไปแตะ
ค่ะ
3,000 เหรียญต่อทรอยออนซ์อันนี้ในมุมมองของทาง Classic Gold ประเมินยังไงบ้างคะคุณณัฐคะรู้สึกว่า 3,000 เหรียญนี่ตกใจเหมือนกันนะคะ
ค่ะจริงๆแล้วถ้ามองว่าแต่ละปีนะคะราคาทองคำก็มีโอกาสที่จะ ปรับแล้วก็ให้ผลตอบแทนเพิ่มขึ้นปีละ 10% โอกาสที่จะถึง
ค่ะ
3,000 เหรียญตรงนี้ก็ไม่ยากภายใน 5 ปีนะคะแต่ว่า
อืม
ต้องบอกว่าในช่วงนี้เนี่ยเนื่องจากปัจจัยลบกับราคาทองคำค่อนข้างมากและนักลงทุนก็ยังมีความกังวลต่อการลงทุนนะคะทองคำก็ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นสินทรัพย์หนึ่งในการลงทุนนะคะเพราะฉะนั้นก็ยังมีหลายๆปัจจัยที่กดดันราคาทองคำอยู่จะเห็นได้ว่าราคาทองคำนะคะปรับตัวลงมาต่ำกว่าจุด ต้นปีตอนเปิดตลาดมาประมาณ 1,565 เหรียญประมาณต้นปีที่ผ่านมานะคะและประกอบกับค่าเงินบาทด้วยทำให้ตอนนี้นะคะแข็งค่ากว่าตอนช่วงต้นปีนะคะเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นราคาทองคำในประเทศก็ต้องเรียกได้ว่าวันนี้ก็ปรับตัวลงมาต่ำกว่า 23,000 บาทก็ถือว่าถูกมากนะคะ
อืม
ตรงนี้ก็เลยต้องติดตามดูต่อว่าราคาทองคำนะคะสามารถ rebound ได้ตรงแนวรับอย่างที่บอก 1,522 เหรียญหรือ 1,516 เหรียญตรงเป็นที่ค่าเฉลี่ย 100 สัปดาห์เลยทีเดียวนะคะก็ต้องดูกันต่อไปว่าแรง
ค่ะ ค่ะ
rebound นะคะจะ rebound ได้มากน้อยแค่ไหนถ้าเกิดว่า แรงเข้ามาซื้อยังไม่มากนะคะแล้วก็ยังไม่สามารถ rebound แล้วก็ทะลุผ่าน 1,550 ต้านแรกไปได้นะคะตรงนี้โอกาสที่จะปรับตัวลงต่อก็มีนะคะ
ค่ะ อืม
ก็ต้องลุ้นกันต่อไปว่าสามารถผ่านตรงนี้ไปได้ไหมเพราะฉะนั้นสำหรับนักลงทุนนะคะที่รอจะเข้ามาสะสมทองคำนะคะก็ตอนนี้ต้องบอกว่าภาพยังเป็นทิศทางสัญญาณทางลบอยู่นะคะ
ค่ะ
ถ้าคนที่ลงทุน Gold Future อาจจะเน้น Short Position จะเยอะกว่านะคะแต่ว่าเวลาราคาทองคำปรับตัวลงมาตามแนวรับอย่างที่ให้ไว้เนี่ยแล้วมีการ
ค่ะ
rebound ขึ้นไปก็อาจจะปิด Short Position ทิ้งนะคะแล้วก็
อืม
อาจจะมาเปิดสะสมในช่วงนั้นจังหวะเก็งกำไรระยะสั้นแต่ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้การซื้อขายราคาทองคำนะคะก็เข้ามาสะสมทองคำหรือว่าเข้ามาขายทองคำให้เล่นในรอบระยะสั้น
ค่ะ
ดีกว่านะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ซื้อแล้วก็อาจจะขายออกมาเร็วค่ะ
ค่ะคุณนัทคะอย่าง Classic Gold เองเนี่ยนะคะเราช่วงนี้เนี่ยทองคำค่อนข้างที่จะมีปัจจัยลบมากระทบเยอะนะคะในงาน Money Expo เราเตรียมคำแนะนำหรือว่าจะมีกลยุทธ์ฝากนักลงทุนที่ไปเยี่ยมบูธของ Classic Gold ยังไงบ้างมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจในงานบ้างคะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับกิจกรรมดีๆนะคะตรงนี้เราก็มีไปฝากนักลงทุนเช่นเคยนะคะแล้วก็มีกิจกรรมโปรโมชั่นหลากหลายเลยที่งานแล้วก็สำหรับการลงทุนทองคำนะคะเราก็ขนทุกรูปแบบการลงทุนทองคำนะคะเพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่าทองคำก็สามารถลงทุนได้หลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นทองคำแท่งออนไลน์นะคะหรือว่า Gold Futures หรือ Gold ETF ก็ตามนะคะอันนี้ก็มีให้คำแนะนำกับนักลงทุนทุกๆประเภทนะคะแล้วก็แล้วแต่ว่านักลงทุน เหมาะกับการลงทุนแบบไหนนะคะพูดคุยปรึกษากันได้หรือว่าจะมาฟังสัมมนาก็ได้นัดก็มีคลื่นสัมมนานะคะแล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ
มีสัมมนาของวันศุกร์นะคะตอนช่วงบ่ายรวมทั้งมีสัมมนาของทาง Classic Gold Group เลยก็วันอาทิตย์
ค่ะ
10:30 นตอนเช้าก็มีด้วยค่ะ
ค่ะนะคะก็ใครที่สนใจแล้วก็อยากจะขอคำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนในทองไปเจอ Classic Gold ได้ในงาน Money Expo นะคะวันนี้ขอบคุณคุณนัทมากเลยนะคะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะนะคะก็ถือว่า
สวัสดีค่ะ ค่ะนะคะ